Ksisters LittleChef สวัสดีค่ะกันได้ LittleChef โรบัตที่สวัสดีค่ะชิมเป็น LittleChef วันนี้ทำเค้กอัลมอนด์คาราเมลมี milk vinegar กลิ่นวานิลลา ไข่ น้ำตาล ให้สาลีผงฟู เกลือ เนยละลาย แอลมอนด์ เนย น้ำตาลทรายแดง กลิ่นวานิลลา milk เกลือ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กันอีกจริงๆมันต้องทำกันเลยค่ะ เย้ buttermilk ผสมนมกับ vinegar คนให้เข้ากันค่ะ พักไว้ค่ะ ร่อนแป้งผงฟูเกลือ ให้เข้ากันค่ะ พักไว้ค่ะ อบอัลมอนด์ไซส์180เซลเซียส 10 minutes ค่ะ ไปกันค่ะ จิกไข่น้ำตาลกลิ่นวานิลลาให้ปังแล้วเป็นโฟมค่ะ Let's go. ใส่แป้งกับ buttermilk สลับกัน แป้ง buttermilk แป้ง buttermilk แป้ง จะเริ่มไม่เข้ากันค่ะ ใส่เนยละลายจะเริ่มไม่เข้ากันค่ะ กลิ่นเนย เทใส่พิมพ์ขนาด 8 นิ้ว ปาดให้เรียบค่ะ เข้าเตาอบ 180 เซลเซียส 20-25 minutes ค่ะไปกันค่ะ เปิดไฟกลางใส่เนย น้ำตาลทรายแดง นมกลิ่นวานิลลา เกลือ รอจนน้ำตาลละลายค่ะ ต้มต่อจนสีเข้มขึ้น คนให้ตรงค่ะ สีเข้มแล้วยกออกจากเตาค่ะ ใส่อัลมอนด์ลงไปค่อยๆคนให้เข้ากันค่ะ ใส่อัลมอนด์คาราเมลบนเค้กเกลี่ยให้ทั่วค่ะ เข้าเตาอบ 200 เซลเซียส 8-10 นาทีค่ะ ไปกันค่ะที่ พักเค้กบนตะแกรง 10 นาทีแล้ว เอาด้านข้างของพิมพ์เค้กออกค่ะ เย็นแล้วเอาฐานเค้กออกตัดเป็นชิ้นค่ะ ยำยำยำ อร่อยจัง ยำนี่ Bye bye, Mister. Bye. Bye bye. You are Mister.